คำเตือน คลิปนี้จัดทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่ได้แนะนำให้ทำตาม ควรใช้วิจารณญาณในการรับชม
มากันอีกครั้งกับ point 2,000 point นะครับผมกับเกม Fishing God นะก็เดี๋ยววันนี้จะเป็นไงนะครับทุกคนเดี๋ยวเราไปดูพร้อมกันเลยดีกว่าเนาะ เดี๋ยวผมเริ่มที่10แล้วกันนะครับคลิปนี้ไปดูเลยครับผม มา ผมไม่เข้าว่ะเอ้ยนี่ไง300โอเค มาปลาทองมาก็ยังดีครับผม มังกรทองมาไหม โอ้มังกรทองน่าจะยากนะเอ้าไอ้เหี้ยคนอื่นยิงติดแล้วคือกูไม่ติดไง ไอ้เวรเอ้ย โอ้โหแล้วจะมา2ตัวติดก็คงเป็นไปไม่ได้นะ แม่งเสียดายว่ะทุกคนผมแม่งยิงไม่ติด โอ้เหี้ยตังค์จะหมดแล้วเนี่ย 20ทุเรศอุ้ย500โอเคมา ได้คืนครับผม มาราชา
Belongs to you.
ราชาปราชาไปมา400ตรงนั้นดิวะ มาได้พอยคืนแล้วครับผม 1,000 ครับตอนนี้อีก 1,000 ครับผมสวยงามมากตอนอยู่ที่ 1,700 นะครับ 2,000 เฮ้ย เดี๋ยว 3,000 แล้วนะ เอาว่า Fishing God วันนี้มันมาครับผมตอนนี้อยู่ที่ 3,000 point เป็นที่เรียบร้อยนะครับจริงๆผมสามารถออกได้เลยนะตอนนี้แต่อะต่ออีกสักนิดนึงนะครับผมเอาให้ไม่ต่ำกว่า 2,500 นะถ้าดูต่ำกว่า 2,500 เนี่ยผมพอเลยแล้วกันนะครับ จริงๆส่วนตัวไม่อยากให้ต่ำกว่า 3,000 นะเนาะแต่ไม่เป็นไรครับผมอีกนิดนึงอีกนิดนึง อุ้ยภูเปเลเซอร์มาครับโอเคอุ้ยแถมตอนนี้ขึ้นมา 3,700 ด้วย มาเลยครับผมกดตอนเลข5นะครับเลข5ปุ๊บกดเลย6 5ไป ได้เท่าไหร่ อุ้ยโอ้โห 4,900 เชี่ยพันกว่าเลยเหรอเมื่อกี้ โอเคจะไม่ยิงพยายามไม่ต่ำกว่า 3,000 เอาเท่าไหร่เดี๋ยว 3,500 แล้วกัน ไม่ต่ำกว่า 3,500 นะครับผมแต่จริงๆผมไม่อยากต่ำกว่า 4,000 เลยเนี่ย โอเคดูก่อนได้เท่าไหร่โอ้ได้50อันนี้น้อยจริง อันนี้ยิงไม่ให้ต่ำกว่า 4,000 แล้วกันนะทุกคน จะเหลือ200ก็เหอะ เดี๋ยวดูทรงมันน่าจะไม่เข้าแล้วนะครับมันคงต้องจะประมาณนี้แล้วอุ้ยมังกรโอเคงั้นก็ต่อเลยครับผม ได้มาอีกนิดนึงนะครับ ไปโอเคดูแต่ดูทรงคนจะจบคลิปประมาณนี้แล้วทุกคนคลิปนี้ขอจบที่ 4,000 point นะครับผมเป็นที่เรียบร้อยนะไม่น่ามีเข้าแล้วนะครับผมก็ถือว่าอ่ะโอเคมากแล้วนะทุกคนในคลิปนี้วันนี้ผมขอจบคลิปไปเป็นเท่านี้ก่อนดีกว่าแล้วกันเนาะแล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่นะทุกคนในคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับบาย